จตุรคัมภีร์ 4 รู้สู่ความมั่นคงยามเกษียณ
อุ้ย
สอนให้รู้หาด้วยคัมภีร์ต่างเงินเจ้าเอาสิ่งที่เจ้าถนัดมาออกมาหากิน
โอ้โห
สอนให้รู้เก็บด้วยคัมภีร์หีบสมบัติเมื่อหาเงินมาได้แล้วให้เก็บก่อนที่เหลือค่อยเอาไปใช้
ใครเขวี้ยงมาวะ
สอนให้รู้ใช้ด้วยคัมภีร์มือทองเจ้าต้องตั้งงบก่อนใช้เปรียบเทียบก่อนซื้อและอะไรที่ไม่ใช้ก็อย่าไปซื้อสอนให้รู้ขยายดอกผลด้วยคัมภีร์ขยายทรัพย์เอาเงินออมนี้ไปลงทุนมันก็จะเพิ่มทรัพย์สินให้กับเจ้าและนี่คือจตุรคัมภีร์ 4 รู้สู่ความมั่นคงยามเกษียณ
เกษียณสุขเป็นจริงได้ เริ่มที่ www.set.or.th/happymoney ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย